สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่หน้างานนะครับ ที่เส้นเพชรเกษม มีการติดตั้งรั้วไฟฟ้านะครับผมรอบบ้านนะครับ ซึ่งเช่นเดิมครับยี่ห้อที่เราใช้ก็เป็นยี่ห้อนำเทคนะครับ เป็นที่ได้รับความนิยมสูงนะครับ แล้วก็มีความปลอดภัยสูง วันนี้จะพามาดูพื้นที่นะครับว่าเป็นยังไงบ้างติดตั้งแล้วนะครับ วันนี้ก็ น่าจะเหลืออีกนิดหน่อยก็คือตรงประตูครับ ประตูก็เดี๋ยวเราจะต้องทำเสาที่ใหญ่กว่า รอบๆอื่นนะครับ ก็อันนี้ก็เหลือแค่ประตูอย่างเดียว สำหรับท่านไหนนะครับที่กำลังมองหาระบบความปลอดภัย ชั้นสูงนะครับ แล้วก็มีความปลอดภัยสูงแนะนำรั้วไฟฟ้าเลยครับ ก็มีอะไรก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับ ทางเรายินดีให้คำปรึกษานะครับ ให้บริการสำรวจหน้างานฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ บริการติดตั้งทั่วประเทศไทยนะครับ แล้วยังไงเดี๋ยวพาไปชมพื้นที่กันครับว่าเป็นไงบ้างเชิญเลยครับ อันนี้ก็ให้ดูมุมด้านบนนะครับ ฝั่งนี้ก็จะ มีเพื่อนบ้านนะครับ แล้วก็ ติดตลอดแนวฝั่งนี้เหมือนกันนะครับ เพื่อกันพวก แมวพวกอะไรพวกนี้ฮะปีนเข้ามาในพื้นที่นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นด้านหลังของบ้านนะครับ ก็จะติดกับสวน แนวนี้ก็จะป้องกันเรื่องพวกสัตว์เลื้อยคลานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกงูพวกอะไรพวกนี้ฮะเข้ามาในพื้นที่ ก็ป้องกันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม อันนี้คือแนวหลังบ้าน ส่วน อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นที่รกร้างนะครับ อันนี้ก็จะมีความเสี่ยงนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่า ไม่มีใครเข้ามาในพื้นที่นะครับ อันนี้ก็ป้องกันได้เหมือนกันนะครับ ส่วนในบ้านก็โซนนี้ก็จะเป็นโซนสระว่ายน้ำนะครับ ลูกค้าก็ เน้นนะครับ ระบบรั้วไฟฟ้าเป็นหลักเลยนะครับ ในการป้องกันความปลอดภัยให้กับ บ้านนะครับ แล้วก็ผู้อยู่อาศัยในบ้านทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็คือแนวหน้าบ้าน นะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับ แนวมุมด้านบนนะครับ เดี๋ยวพาไปดูมุม แนวด้านล่างนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันครับ อันนี้ก็คือแนวประตูหน้าบ้านนะครับ ถ้าเกิดว่ามีการ เอ่อ เปิดระบบเนี่ย ประตูก็จะหยุดทำงานจ่ายไฟแค่ช่วงประตูนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่ปิดประตูเนี่ยนะครับ ระบบจ่ายไฟก็จะจ่ายไฟรอบบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ อันนี้ก็เป็นการปิดประตูเพื่อจ่ายไฟให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รอบบ้านครับ เรามาดูพื้นที่ด้านล่างกันบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแนวนะครับที่เราทำเอาไว้ แล้วก็จะมีการติดตั้งป้ายแจ้งเตือนนะครับ รอบๆบ้านเป็นระยะนะครับ ป้ายของเราก็จะเป็นป้ายลักษณะของสีเหลืองเห็นเด่นชัดนะครับ ในส่วนของป้ายเองก็จะมีเรื่องของสัญลักษณ์นะครับ แล้วก็ข้อความที่เขียนเอาไว้ว่าอันตรายนะครับ ติดตั้งเอาไว้รอบๆบ้านนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยให้ผู้ที่บุกรุกนะครับ หรือว่าคนที่ไม่หวังดีที่จะเข้ามาในพื้นที่เนี่ยสังเกตเห็นได้ง่ายนะครับ ว่ามีรั้วไฟฟ้านะครับ ถ้าเกิดมีการเข้ามาในพื้นที่อีกนะครับ อันนี้ก็ ต้องมาดูกันครับว่าเขาสังเกตป้ายหรือว่าเขาตั้งใจบุกรุกเข้ามา เพราะเรามีป้ายแจ้งเตือนเอาไว้เรียบร้อยแล้วครับ